สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Alice is Dead เกมนี้น่ะเป็นเกมที่เราเคยเล่นเมื่อสมัยเด็กๆ ตอนที่เราไปเข้าวิชาคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน ก็มันแทบจะเรียกว่าวิชาเล่นเกมนั่นแหละนะ เราเคยเล่นเกมนี้หลายครั้งมาก แต่ก็ไม่เคยผ่านสักที จนช่วงนี้เรานึกว่าเราจะแก้มือกับเกมนี้หน่อยดีไหม แต่เราจำชื่อเกมไม่ได้อะเราจำได้แค่ว่ามีอลิสนอนตายกลายเป็นผักอยู่ เอ๊ะไม่น่าเรียกผักได้หรอกเหลือเป็นโครงกระดูกอะนะ แล้วพอค้นหาก็พอเจอภาพปุ๊บ มันก็มีอีกแบบหนึ่งโผล่มา ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นรีเมค ซึ่งชื่อเต็มเขาบอกว่าเป็นชื่อว่า Alice is Dead Heart and Diamond ตัวเกมเต็มเนี่ยมันจะออกมาในปีหน้าปี 2024 ตอนนี้เป็นแค่ demo ไม่รู้ว่ามันจะหยุดอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่ายังไงเราก็จะเล่นแหละ มาค่ะ นี่ฉันเป็นใครนะอ๋อใช่มันมีเพลงด้วย เรากลัวติดลิขสิทธิ์เพราะงั้นเราจะปิดเพลงไป มีหนอน แล้วก็อลิสคนสวย อลิสสงสัยจะลืมแต่งหน้า ไม่ใช่แล้วมั้ง แล้วก็ขวด แมลงนั่น มันมาจากไหนเนี่ย มันเขียนว่าดื่มฉัน แต่ว่าว่างเปล่าหมดเลยให้ตายสิ อลิสคงไม่ต้องใช้มันแล้วล่ะ โอ้โห พูดจาได้ ประตูไม่มีส่วนไหนที่จะดื่มได้หรอกนะ ฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องเก็บกระดูกเอาไว้ใส่ในขวดหรอก กระดูกมันใหญ่เกินไปที่จะใส่ในล็อกนะ อลิสมีอะไรอีกไหม อลิสวันนี้ก็ดูดีนะ ชุดก็สวยดี ดูดีเหรอเนี่ย ข้างบน เสียงนกร้องเพลงขับขาน และแสงแดดก็แรงกล้าจนแทบจะตาบอด อะอะไรอะอะไรอยู่ในกระเป๋า โน้ตฆ่ากระต่าย บางทีเอาไว้ทีหลังแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเจอมหาสมุทรเอาไว้ค่อยใส่ขวดแล้วก็โยนปิ้วไปเลย คงมีใครสักคนอยากเก็บกระดูกของกระต่ายนั่นแหละนะ เพราะว่ามันจะไม่เห็นได้เลยว่ามันจะส่องแสงขนาดนี้ โอ้ ได้ไม้แท่งใหญ่และเยี่ยมเลย ทำพูดแบบนี้พ่อแม่ต้องภูมิใจแน่นอน จี๊ดอะเหมือนโดนด่าเลย อ๋อ อย่างน้อยๆก็มีใครคนใดคนหนึ่งในหมู่พวกเราได้ออกไปจากในหลุมนี่ เขาไม่พูด แต่ว่าไม่ใช่สิงโตแน่นอน สิงโตทำหน้าแบบ แม้แต่สิงโตก็น่าจะรู้แหละว่าเธอไม่มีทางขุดดินออกไปได้ เลยใช้พลั่วหักๆพังๆ คุณสิงโตอ่านออกไหม เขาคงไม่ฆ่ากระต่ายให้เธอหรอก เอากระดูกไหมครับ เขาไม่เล่นหรอกนะ อะไร พยายามหาอะไร achievement เหรอ กล่องใบหรู เพลงมันดังมาจากในนี้ เราปิดเพลงอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเพลงจะดังมาจากในนี้ เหรอ คงต้องลองเปิดเพลงดูสินะ ไม่รู้สิ แต่ว่าปิด ได้ไพ่มาแล้ว 5 หัวใจ มีรูปบาร์โค้ดด้วย เมื่อนี่คงไม่อยากเล่นไพ่หรอก แม้น่าตกใจจังเลย ประชดกันได้อีกนะ โซ่นี่น่าจะเอาไว้ใช้ล่ามใครบางคนที่ตื่นขึ้นมาข้างล่างนี่นะ บันทึก จะไม่เห็นได้เลยว่าเวอร์ชั่นเก่ามี ดูสิ พวกเขาทุกคนในโลกใบนี้ติดเชื้อกันหมด และตอนนี้พวกเขาอยากจะให้คนอื่นๆติดเชื้อไปด้วย ให้ตายสิ เป็นเพราะว่าไอ้เครื่องบ้าๆของหมอนั่นแท้ๆและเธอไม่ควรที่จะมาอยู่ในที่แบบนี้อย่างนี้เลย เธอนี่หมายถึงอลิสเหรอ ดูเหมือนว่ายายนี่จะมีเจ้าของแล้วนะ แล้วมือถือเหรอ บ่ายโมงสิบเจ็ด วันเสาร์ 23 กันยา เดี๋ยวนะ เฮ้ย วันเวลาตรงกันเป๊ะ เรียวมาก เกมเรียวเหรอคะเนี่ย หมายถึงเรียวด้านเวลาน่ะ อุ๊ย งัดได้ไหมอ่ะ ไม่ได้แฮะ อ่ะ หินนี่น่าจะมีประโยชน์ ฟาดเลย ไม่ได้เหรอ อ๋อใช่ ถ้าขวดผสมกับกระดูกได้ ก็น่าจะเอาไปผสมกับอย่างอื่นได้ด้วย อย่างนี้ ทีนี้กระดูกก็คมขึ้นละ เพราะว่าเอาหินไปทุบ เดี๋ยว ลองดูก่อน ไม่ได้ ก็มีแต่อันนี้อะนะ ได้ยินเสียงอะไรปลดล็อก แต่ว่าไม่ใช่ประตู ทางเนี้ย ได้ยังไงคะ โอ้ ข้างนอกเป็นแบบนี้ นี่เรา เดี๋ยว เราลงมาจากในกล่อง แล้วเข้ามาในกล่อง แล้วทำไมมันออกมาเป็นโพรงไม้ ช่างเถอะนะ วันเดอร์แลนด์นะ หวังว่าไอ้ของเหลวนี่จะไม่กินแก้วเข้าไปด้วยนะ ได้กรดมามากพอแล้ว ค่ะ ค่ะกระต่ายไม่ โอเค ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าฉันคาดหวังอะไรอยู่ เยี่ยม ช่องมันได้พอดีด้วยแหละ อ้าว แต่ว่าเปิดประตูไม่ได้ ให้ตายสิ ยายนี่กันคุณเอาไว้กับหนอนผีเสื้อ แล้วก็มีของเหลวสีเขียวๆเหนียวๆ ไม่ได้ ไพ่ล่ะ มันจะทำให้ไพ่นั่นน่ะเหนียวนะ ไม่ต้องหลักขอบใจ ไม่มีค่าอะไรหรอก ฉันว่าเจ้าหนอนนั่นน่ะต้องโกงเราแน่ ตีไพ่ด้วยไม้เนี่ย มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรหรอกนะ <laughs> ก็ไม่ได้จะทำนี่ ไม่เห็นมีรูอะไรบนไพ่เลยนะ ฉันคงต้องเก็บไพ่เอาไว้ในที่ดีๆแล้วล่ะ ทำไมต้องทำไพ่ดีๆเสียหายด้วยล่ะ อันนี้ เยี่ยม ตอนนี้ไม้ก็กลายเป็นไม้เหนียวๆไปแล้ว จิ้มจิ้ม ก็ไม่ได้ ตัด เหนียวเกินไป หนาเกินไป ปาขวดกรดใส่ไปที่ใยนั่น ขวดแตก แต่ว่าก็แก้ปัญหาเรื่องใยไปได้ จิ้มจิ้ม ไม่มีทางอะที่ฉันจะจัดการหมอนั่นได้ ต้องการระยะมากกว่านี้ บวกกันไม่ได้ งั้นอันนี้กับอันนี้ ทีนี้ก็ได้หอกละ เยี่ยมเลย หลีกไป ไม่งั้นจิ้มนะ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรอยู่ด้านหลังเขาเลย อ๋อ เอาเถอะ อย่างน้อยก็ได้แว่นขาเดียว ปัญหามันใช่ตรงนั้นเหรอ เราขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจจิ้มอ่ะ แถมมันจิ้มไปตั้ง3รู ก็เอากุญแจ แล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ย คุณฆ่าเขาไปแล้ว ไม่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่มากไปกว่านี้หรอก แล้วนี้อ่ะ ฉันว่าให้เขาเก็บไปเถอะ โอ้ย เขาไม่ได้อยากเก็บเลย มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่หลงกล ฉันไปละ แล้วกระดิ่งเนี่ย กระดิ่ง สงสัยจังว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่า อ๋อ ยังใช้ได้อยู่ กระดิ่งมีเสียงแต่ว่าก็ไม่เกิดอะไรขึ้น โหดร้าย ทีนี้เข้าไปได้หรือยัง มีบางอย่างปลดล็อก ฮะ รหัสเหรอ อ๋อใช่ ลองใช้แว่นขาเดี่ยวเหนียวกินลม อาจจะมีอะไรก็ได้ ทำการชันสูตรศพได้ว่า มีมือบอลคนหนึ่งเอาพลั่วที่มีแก้วติดอยู่ที่ปลาย มาจิ้มคุณหนอนน้อยตัวนี้ แล้วเขาก็ตายภายใน อาจจะเป็น รูที่3นี่ที่ทำให้เกิด การเสียชีวิตขึ้นมา แล้วตัวอะไรที่มันยื่นกล่องให้น่ะ กลับมาแล้วครับ ไปไป ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ด้วยกันที่นี่หรอกนะ ต้อง คุณแมงมุมจะไปไหม ไม่ ไม่ไป แมงมุมนี่น่าจะเป็นบ้านมันแหละ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เอาละแว่นขยายส่องแบบโคนัน ฉันยังคงได้ยินมันอยู่ 5 10 3 13 ฉันไม่สบาย ฉันป่วย 2 ลูกศรไปที่ไหนอ่ะ มันน่าตลกจริงๆ ตอนนี้ อ๋อ เอ๊ะอะไรอ่ะ เพื่อนของฉัน ทำไมมันไม่เปิดล่ะ ฉันเสียความลับของฉันไป ก็มีตรงนี้ มี 13 แล้วก็ วงกลม2ที่อื่น ดูสิ ฉันอาการไม่ดีเลย ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ อาการไม่ดี ไม่นะ ช่วยด้วย 0 แล้วก็ 8 ฉันเจอมัน อันนี้เหรอ เงียบไป ฉันจะต้องจำให้ได้ แล้วคุณล่ะ 3 ชี้ไปที่ทางนี้ ฟื้นคืนความจำ นึกให้ออก ฉันรู้สึกไม่ดีเลย 9 ทางขวา ฉันคิดว่าฉันจะอยู่บ้าน ฉันคิดว่าฉันจะอยู่บ้านวันนี้ ฉันไม่ชอบที่นี่เลย ฉันอยากจะออกไป โอ้ ลายมือ พิษที่เจ้าพวกนั้นให้กับเรา มันไม่ได้ผลเสมอไป หรือมันได้ผลกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ ทำไมมันเลย เมาส์ชอบบ้องตื้นบ้องตันกด2ครั้ง ยานั่นมันไม่ได้ผล เหมือนกับทุกครั้ง มีแค่ในปากเหรอที่มันผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวไปแล้ว ทำไมมันไม่เปิดล่ะ ทำไมกัน นี่น่าจะเป็นลายมือของอลิสแน่เลย แค่เปิดสักทีสิ เพราะเขาบอกว่าเหมือนกับทุกครั้ง 8 ฉันเกลียดแก มันเคยง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ มันเคยง่ายกว่านี้เยอะเลยนะที่จะตัวเล็ก 5 10 15 ช่วยด้วย ตาย ตาย ฆ่ากระต่าย เปลี่ยน กระต่าย ฉันรู้สึกไม่ดีเลยวันนี้ คิดถึงบ้าน หิวจัง ทำไม แล้วถ้าในนี้จะมีอะไรไหม มี อะไร บอกฉันที โอ้ย บ้าเอ้ย มือฉันมันลื่น เหนื่อยจัง นึกสิ นึก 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 เขาทำแบบนี้กับเรา เขาไหน แต่ว่าถ้าลองจดเอาแค่ที่กลมๆดูดีไหมเนี่ย 2 2ลูกขวาไปทางขวา แล้วก็มาเจอ0แล้วก็ไปที่เลข3ตอกเชิญค่ะ แล้วก็เลข9แล้วก็เลข2 ที่นี่มีเลขอะไรอีกไหม จะว่าไปยังไม่ได้ส่องที่ประตูเลยนี่ โอ้ อลิสแน่นอนแหละ มือยังเลอะอยู่เลย 8ก็จะได้1 2 3 4 5 6 ตัวเลข6ตัว กล่องนั่นรู้สึกว่าจะมีตัวเลข6ตัวเหมือนกันสินะ แต่จะเริ่มจากตัวไหนก่อนเนี่ยสิ 2 0 3 9 2 8 ไม่ใช่ งั้นลองสลับใหม่ ถ้าเกิดว่าให้เริ่มต้นที่ตัวเลขที่มีอลิสนอนอยู่ก็ต้องเป็นเลข 8 2 0 3 9 2 โอ้ ได้แล้ว กระจก อุ๊ย ผมคือกระต่ายเองครับ ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันนึกออกแล้วล่ะ ขอบคุณสำหรับ player ทุกคน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน อย่าลืมกด wish list ให้กับเกม Alice is Dead Hearts and Diamond บน Steam ด้วยนะ กดเรียบร้อยแล้วค่ะ จะรอนะคะในปีหน้า ก็สำหรับเกม Alice is Dead Hearts and Diamond ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะในช่วง demo ถ้าเกิดว่าตัวเกมเต็มออกเมื่อไหร่ เราก็จะรีบเล่นในทันทีเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดธุระกับเกมอื่นก่อนนะคะ ทำไมพอกลับมาเล่นแล้วรู้สึก puzzle มันง่ายกว่าเมื่อก่อน <laughs> ทั้งที่ดูแล้วมันก็เป็น puzzle แบบเดิม มันง่ายแบบที่คิดว่าตัวฉันสมัยเด็กทำไมถึงติดได้ง่ายขนาดนี้ทำไมถึงได้ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือว่าทำแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อดี คงอารมณ์ความรู้สึกเราๆคล้ายกับอลิสที่ไม่สามารถไปต่อได้แล้วมั้งกลายเป็นโครงกระดูกไปแล้ว แต่ตอนนี้เราไม่ใช่อลิสที่กลายเป็นโครงกระดูกแล้วสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย